สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ ก็แสดงความยินดีนะครับกับเพื่อนๆท่านที่ โชคดีกันนะครับในงวดนี้นะส่วนเพื่อนๆท่านที่ยังไม่โชคดีนะครับก็ สู้กันต่อไปนะครับนะก็อย่าเพิ่งท้อถอยกันไปนะครับเดี๋ยวดวง อ่าดวงเรามี นะครับดวงเรามีเดี๋ยวมันก็จะโชคดีเองนะครับนะ อ่า เรามาดูนะครับข้อมูล สามตัวบนตรงงวดนี้กันนะครับอ่า ข้อมูล ชุดเต็มนะครับชุดเต็มนะเข้านะครับเจ็ดเก้านะครับดวงไม่ดีนะวันนี้แอดฟันให้ไม่โดนนะครับก็ขออภัย เพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ ตัวไม่ได้เน้นนะครับนะไม่ได้เน้นเลยที่มานะเจ็ดเก้านะครับนะเจ็ดเก้าตัวที่ไม่ได้เน้นมานะครับอ่า หลักร้อยบนนะครับ ฟันไปสี่กับเก้ามาเก้านะเพื่อนๆทุกท่านนะครับฟันสี่กับเก้ามาเก้านะครับมาสุดเดียวนะครับหลักร้อยบนนะ วิ่งเก้าสองอ่ามาเก้านะครับ อ่า หลักสิบมาตัวเดียวนะครับมาสูตรเดียวนะแล้วก็ หลักหน่วยก็มาสูตรเดียวนะครับมาสูตรเดียวเช่นกันนะ อ่านะครับ ชุดเต็มนะครับฟันธงเข้าอยู่นะเข้าเต็มนะครับเข้าชุดเต็มอยู่นะครับ อ่าหลักร้อยเลือกถูกนะครับสี่กับเก้านะ หลักสิบ อ่าก็เลือกถูกนะครับหลักหน่วยก็เลือกถูกนะแต่เจาะ เน้นไม่ถูกนั่นเองนะครับก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านกันไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอ่า มาดูข้อมูลสองตัวล่างนะครับวิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งวิ่งตัวเดียวหนึ่งมานะครับสองตัวล่างหกหนึ่งนะครับ หลักสิบมาสองสูตรนะครับหกนะหลักหน่วยก็มาสองสูตรนะครับหนึ่งนะครับ สองตัวล่างนะครับชุดเต็มก็มาตามนัดนะครับแต่ก็ เหมือนเดิมนะครับคาดว่าไม่มีดวงนั่นเองนะครับ ชุดเจาะไม่เข้านะครับเข้าชุดเต็มนะครับก็ขออภัย เพื่อนๆสมาชิก ทุกๆท่านด้วยนะครับก็ สิบหน่วยล่างนะครับสิบหน่วยล่างมานะ สิบหน่วยล่างมาหนึ่งนะครับตามนัดนะครับสิบหน่วยล่างนะเก้าหนึ่งสองสามนะครับ <coughs> ที่หลุดไปน่าจะเป็นสิบหน่วยบนนะครับสิบหน่วยบนงวดนี้หลุดนะ อ่าสิบหน่วยบนนะครับหลุดไปนะส่วนสิบหน่วยล่างยังเดินดีนะครับงวดนี้ก็ อ่า มา ตรงนะครับมาตรงนะหลักเลขหนึ่งว่าแหละนะครับนะถ้าไม่มาหลักสิบก็มาหลักหน่วยนะครับแอดเน้นไปที่หลักสิบนะครับก็ ไปเน้นในตำแหน่งนะครับหลักสิบนะครับนะมาหลักหน่วยนะเลขหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ มาสู้กันต่อนะครับ วันนี้เรามาดูข้อมูลแรกของงวดกันนะครับเป็นสูตรเลขวิ่งบนระยะยาวนะครับเดินมาแล้วหกงวดงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นได้สี่เจ็ดนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่า งวดที่ผ่านมานั้นได้สี่เจ็ดนะครับ สี่ กับเจ็ด รางวัลเลขท้ายอ่าสามตัวบนนะครับงวดนี้เป็น เก้า เจ็ดเก้าดีไม่มาเก้าเก้านะครับนะถ้ามาเก้าเก้านี้ น่าจะรวบทั้งประเทศกันเลยนะครับนะเพื่อนๆทุกท่าน อ่าก็ยัง อ่ายังโชคดีนะครับนะมาเจ็ดเก้านะ ถ้ามาเก้าเก้านี้น่าจะอ่า รวบกันไปทั้งประเทศกันเลยนะครับนะ งวดนี้ตัวที่มาเป็นเลขเจ็ดนะครับอ่าหลักสิบบนนะ หลักสิบบนนะครับงวดนี้ที่มานะ สูตรนี้เป็นสูตรที่มีสถิติยาวนะครับพอสมควรนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่ท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับสูตรนี้มีสถิติอยู่ที่หนึ่งงวดสองงวดสามงวด สี่งวดห้างวดหกงวดเจ็ดงวดแปดงวดเก้างวดนะครับ งวดที่สิบนั้นเป็นสูตรเดินเองนะครับอ่างวดที่สิบนั้นเป็นงวดที่สูตรเดินเองงวดที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับสิบหกงวดรวดนะครับสำหรับสูตรเลขวิ่งบนนะครับสูตรนี้อ่า งวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับอ่า เจ็ดศูนย์นะเพื่อนๆทุกท่านนะครับเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์นะเป็นงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับอ่าตำแหน่งบวกของสูตรนั้นนะครับจะใช้ตำแหน่ง อ่าสูตรนี้น่าจะเดินมาหลายงวดแล้วนะครับนะจากที่เขียนสูตรน่าจะดูน่าจะ น่าจะเดินมาสองงวดและอ่าหนึ่งงวดหรือเปล่านะครับสองงวดนะน่าจะเดินมาสองงวดนะครับเนาะอ่า เดินสองงวดนี้หมายถึงว่าผมลงข้อมูลนะครับใน YouTube นะครับนะส่วนสูตรมันเดินเองนั้น จาก สถิติที่สร้างมานะครับมันเดินมาแล้วนะครับ <coughs> งวดนี้เป็นงวดที่เจ็ดนะครับนะที่สูตรมันเริ่มเดินเองนะครับ งวดแรกนะครับได้เจ็ดศูนย์นะครับตำแหน่งบวกของสูตรนั้นง่ายๆนะครับสูตรนี้ใช้ตำแหน่งนะครับ หลัก หน่วยล่างนะหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็ให้นำไปบวกด้วยห้าคงที่นะครับ งวดแรกนั้นผลบวกนะเก้าบวกสามนั้นได้สิบสองนะครับจากนั้นเอาสิบสองบวกห้าได้เท่ากับสิบเจ็ดนะครับ สิบเจ็ดเราเอาเฉพาะผลของหลักหน่วยเลขเจ็ดนะครับจากนั้นก็นำไปบวกด้วยเลขสามคงที่นะครับ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดบวกสามได้เท่ากับสิบนะครับได้เท่ากับสิบเราก็เอาผลเฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขศูนย์นะครับก็จะได้งวดแรกวิ่งเจ็ดศูนย์ อ่านั่นเองนะครับงวดแรก อ่าแล้วก็มาดูสามงวดที่ลงข้อมูลล่าสุดนะครับ งวดนี้สองห้านะครับ สองห้านั้นเป็นรางวัลเลขท้าย สามตัวบนน่าจะออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับเจ็ดห้าเจ็ดนะ ผลบวกหนึ่งบวกหกได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสองนะครับจากนั้นสองบวกสามคงที่ได้เท่ากับห้านะครับ วันนี้รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกเจ็ดห้าเจ็ดนะครับก็เข้าที่ เจ็ดห้าเจ็ดเหรออ่าใช่นะครับเจ็ดห้าเจ็ด เข้าที่เลขห้านะครับหลักสิบบนนะ อ่า งวดที่ผ่านมานี้เข้าหลักร้อยบนนะครับเข้าหลักร้อยบนนะ ผลบวกของงวดที่ผ่านมานะครับ อ่า ห้าบวกห้าได้เท่ากับสิบนะครับ สิบบวกห้าได้เท่ากับสิบห้านั่นเองนะครับจากนั้นห้าบวกสามคงที่ได้เท่ากับแปด ก็จะได้เลขเด่นสองตัวเป็นห้าแปดนะครับ งวดที่ผ่านมารางวัลเลขท้ายสามตัวบนนะครับออกห้าสี่สี่นะครับก็เข้าที่เลขห้าหลักร้อยบนนะ และก็งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมารางวัลเลขท้ายสามตัวบนนั้นออกเก้าเจ็ดเก้านะครับ <coughs> ผลบวกของงวดที่ผ่านมาได้เท่ากับเก้าบวกศูนย์ได้เก้านะครับเก้าบวกห้าได้เท่ากับสิบสี่นะและก็สี่บวกสามคงที่ได้เท่ากับเจ็ดนะครับ ก็เข้าที่เลขเจ็ด หลักสิบบนนะครับก็เป็นงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูของงวดนี้กันนะครับก็จะเป็นงวดวันที่ หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับนะ หนึ่งกุมภาพันธ์นะ งวดนี้เป็นสิบเจ็ดมกราคมนะครับงวดหน้าก็น่าจะเป็นหนึ่งกุมภาพันธ์นะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเดี๋ยวผมขอเช็คดูสักนิดหนึ่งนะ ใช้งวดหนึ่งกุมภาพันธ์ไหมนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้านะครับหนึ่งศูนย์ห้า เก้าเจ็ด เก้านะครับ สองตัวล่างหกหนึ่งนะครับอ่าถ้าหนึ่งหกนี้ก็น่าจะเป็น วันครูเลยนะครับนะน่าจะเป็นวันครูเลยนะ ครับก็น่าจะเป็นงวดวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกุมภาพันธ์นะน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดไปนะครับ ก็ใช้ตำแหน่งนะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือสี่สองเก้านะ สี่ สองเก้า ใช้หลักหน่วยล่าง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกไม่ห้าคงที่นะครับ ผลบวกได้เท่ากับหนึ่งบวกสองได้สามนะครับสามบวกห้าได้เท่ากับแปดนะแล้วก็นั้น นำแปดบวกด้วยสามคงที่ได้เท่ากับสิบเอ็ดนะครับ วิ่งบนงวดนี้แปดหนึ่งนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอย่าลืมเซฟข้อมูลกันไว้ดูด้วยนะครับนะเพราะว่าเป็นสูตรที่ลงข้อมูลต้นๆนะครับนะก็มักจะมีความแม่นยำสูงนั่นเองนะครับก็นำเอาข้อมูลแล้วก็แนวทางนะครับไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ เลือกตัดสินใจด้วยตัวของเพื่อนๆเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผลรอรุ้นกันนะครับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสำหรับวันนี้จบข้อมูลแรกกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ